สนับสนุนโดยมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ เสนอ โครงการเสริมการเรียนรู้ทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อสอบ O-NET ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม
ข้อหกนะคะ ให้ A เป็นจำนวนที่มากที่สุดที่หาร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ และ เก้าสิบสี่ แล้วเหลือเศษ ห้า และ สี่ ตามลำดับแล้ว A บวก ห้า ไม่เป็นพหุคูณของจำนวนใดต่อไปนี้นะคะ นั้นข้อนี้เราก็ต้องทราบก่อนว่า A มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ จากที่โจทย์กำหนดว่า A เนี่ยหาร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แล้วเหลือเศษ ห้า นะคะ ดังนั้นจะได้ว่า A หาร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ลบ ห้า หรือ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ลงตัวนะคะ และ A นะคะ หาร เก้าสิบสี่ แล้วเหลือเศษ สี่ นะคะ ก็จะได้ว่า A หาร เก้าสิบสี่ ลบ สี่ หรือ เก้าสิบ ลงตัวนะคะ โจทย์ก็กำหนดอีกว่า A เนี่ยเป็นจำนวนที่มากที่สุดที่หาร หนึ่งร้อยหกสิบห้า และ เก้าสิบ ลงตัว เราก็จะได้ว่า A เนี่ยเป็นหรมนะคะ ของ หนึ่งร้อยหกสิบห้า และ เก้าสิบ นะคะ เราก็จะใช้วิธีการตั้งหารในการหาหรมนะคะ ก็จะได้เป็น ห้า หาร สิบเก้า ก็ได้ สิบแปด นะคะ หารต่อได้ด้วย สาม นะคะ ก็ได้เป็น สิบเอ็ด และ หก ดังนั้นนะคะ หรมของ หนึ่งร้อยหกสิบห้า และ เก้าสิบ ก็คือ ห้า คูณ สาม หรือ สิบห้า ก็จะได้ว่า A เป็น สิบห้า นะคะ โจทย์ต้องการอยากรู้ว่า A บวก ห้า นะคะ ก็จะได้ว่า A บวก ห้า ก็เป็น สิบห้า บวก ห้า หรือ ยี่สิบ นะคะ เราก็มาพิจารณาที่ตัวเลือกของเรานะคะ ก็จะได้ว่า ยี่สิบ ไม่เป็นพหุคูณของ สาม หรือข้อนี้ก็ต้องตอบข้อ สอง